วันนี้พาไปกินข้าวต้มเก่าแก่ที่เปิดมาตั้งแต่ปี 2493 ร้านข้าวต้มวัดบวรข้าวต้มในตำนานขายมาแล้วกว่า
ร้าน
74 ปี
ข้าวต้ม
ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นข้าวต้ม original แบบโบราณดั้งเดิมอาหารบางเมนูเนี่ยจะโชว์หน้าร้านแบบนี้เลยนะทุกคนมีอาหารให้เลือกเยอะมากใครอยากกินอะไรก็เลือกชี้ได้เลยจ้าต้มผัดแกงทอดคือมีหมดคือร้านนี้ได้อาหารไวมากนะ
อาหาร เขา มี ใคร ทั้ง แล้ว ออก
มาร้อนๆน่ากินแบบทุกจาน บางเมนูเนี่ยเขาผัดใหม่ไฟลุกเลยบอกเลยว่าเป็น
บอก
signature ของร้านเลยจ้าวันนี้เราก็สั่งมาลอง
วัน
4 เมนูนะทุกคน มียำปลาสลิดหมูสับไข่เค็มไข่เค็มเนี่ยหมูได้มาก้อนแน่นๆฉ่ำๆแบบนี้เลยรสชาติก็คือนัวมากคลุกกับข้าวก็คืออร่อยแล้วก็นี่แนะนำเลยยำปลาสลิดกรอบคือหอมมะนาวมากทุกคนเค็มๆเปรี้ยวๆหวานๆจานนี้จะเป็นรวมพะโล้นะเขาจะมีคากิคาหมูไส้พะโล้ไข่พะโล้ให้มาเยอะมากแล้วไส้เนี่ยไม่คาวเลยส่วนถ้วยนี้จะเป็นดอกไม้จีนซี่โครงหมูตุ๋นสดร้อนๆคือคล่องคอมากทุกคนคืออร่อยทุกเมนูเลยที่มาแถวข้าวสารแล้วไม่รู้จะกินอะไรแนะนำเลยร้านข้าวต้มเขาจะอยู่ตรงข้ามกับวัดบวรแบบนี้เลยกัดข้าวต้มวัดบวร
หมูสับ รส กิน แล้วก็ รสชาติ แล้ว คือ ส่วน ก็ ใคร ร้าน พิ